ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ คือมีคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี มากกว่าร้อยละยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด เพื่อให้สังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ ประเทศไทยก็ได้ประกาศให้สังคมสูงวัยเป็นวาระแห่งชาติ ระเบียบวาระแห่งชาติด้านสังคมสูงวัยมีเรื่องเร่งด่วน สิบ ประเด็นด้วยกัน แต่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อน ห้า ประเด็น ในประเด็นที่หนึ่งคือการสร้างระบบคุ้มครองและสวัสดิการสังคมให้ครอบคลุมผู้สูงอายุทุกคนอย่างยั่งยืน เรื่องที่สองคือการจัดตั้งและดำเนินการธนาคารเวลาให้ครอบคลุมในทุกจังหวัดของประเทศไทย ประเด็นที่สามคือการสร้างเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสัง-ภาคประชาสังคม ด้านที่สี่คือการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบ ในประเด็นที่ห้าได้แก่การปฏิรูประบบฐานข้อมูล หัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านสังคมสูงวัย ก็คือการที่ต้องตระหนักร่วมกันว่าสังคมสูงวัยไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้สูงอายุวัยเดียว หรือเป็นเรื่องของภาครัฐเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคนทุกวัยและสังคมสูงวัย
กระทรวงแรงงานเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับท่านจะต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้มีทักษะเราจะมีหลักสูตรนะครับที่กระทรวงแรงงานรับผิดชอบเนี่ยมีทั้งเรื่องของการ up skill re skill ให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะทำงานในยุคนี้ได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น กระทรวงแรงงานเองมีเรื่องของการขยายอายุผู้ประกันตนนะครับเราได้ขยายอายุผู้ประกันตนจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบห้า ปีเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้สูงอายุเองมีหลักประกันในชีวิตที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
การดูแลสุขภาพในกลุ่มผู้สูงอายุนับว่าเป็นเรื่องสำคัญ ทำยังไงให้เขามีสุขภาพที่ดี หนึ่งก็คือการตรวจสุขภาพเป็นประจำ อันที่สองก็คือว่ามีการบันทึกข้อมูลต่อเนื่อง หรือการส่งเสริมให้เกิดการออกกำลังกายเป็นกลุ่ม เรียกว่าเป็นชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ามีโรคประจำตัว ไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกติหรือต้องพึ่งพิงคนอื่น ส่วนในการดูแลในระยะยาว หรือเรียกว่า long term care ร่วมกับการดูแลในพื้นที่ด้วยพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีบางส่วนก็มีการพัฒนาให้ความรู้เพิ่มเติม เรียกกันว่าเรียกว่า caregiver ทีนี้ในบางกลุ่มเรียกว่ากลุ่มเฉพาะ เรามีการพัฒนาพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนะครับ ให้มีความรู้ด้านสุขภาพและสามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ ซึ่งเราเรียกว่าพระคีรานุปถากนะครับ ความสำเร็จในการดูแล ผู้สูงอายุให้มีความสุข มีคุณภาพที่ดี ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคน และก็ของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนครับ
กระทรวงมหาดไทยร่วมในการขับเคลื่อนระเบียบวาระแห่งชาติเรื่องสังคมสูงอายุ ตั้งแต่เรื่องแรกเนี่ยในเรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่งรับผิดชอบงานด้านการทะเบียนราษฎรเนี่ยก็จะช่วยในการอำนวยความสะดวกนะประสานงานกับส่วนราชการต่างๆที่มีการบูรณาการ เชื่อมโยงข้อมูลนะเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับในส่วนที่สองก็คือการดูแลในเรื่องของการ จ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุในส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้าน สภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตนะครับในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุนะครับโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองที่จะทำในเรื่องต่างๆที่สำคัญนะครับเช่นเรื่องการออกแบบบ้าน ที่รองรับผู้สูงอายุที่เรียกว่าบ้าน อารยสถาปัตย์นะครับในเรื่องการออกแบบ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในตัวอาคารต่างๆขอความร่วมมือภาคเอกชนในเรื่องของการในเรื่องของผังเมืองสำหรับผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางในการขับเคลื่อนงานของกระทรวงมหาดไทยครับ
ทางกระทรวงศึกษาซึ่งมองเห็นว่าในอนาคตการจัดการศึกษาตลอดชีวิตจะเป็นสิ่งที่จำเป็น ต้องมีหน่วยงานในการจัดการศึกษาสำหรับผู้สูงอายุ ฉะนั้นกระทรวงศึกษาจึงมองว่าการเตรียมความพร้อมให้สำหรับผู้สูงอายุนะครับมีอยู่สี่ด้าน ด้านที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือด้านสุขภาพ ด้านที่สองคือด้านเศรษฐกิจ และก็ด้านสังคม ด้านสุดสุดท้ายก็คือด้านสภาพแวดล้อมนะในสี่ด้านเนี่ยทุกคนต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองไว้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสี่ด้านเนี่ยทางกระทรวงศึกษาจึงมองว่า ควรจะต้องมีการจัดการศึกษาให้สำหรับผู้สูงอายุ
กระทรวงอวมีผลงานหลายอย่าง ผมยกตัวอย่างสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเป็นนวัตกรรมการสร้างเสริมสุขภาพ เราพัฒนาเครื่อง วัดสุขภาพเบื้องต้นอัตโนมัตินะครับ โดยให้บริการประชาชน เราเอาเครื่องตรงนี้ไปวางไว้ที่ธนาคาร ไปวางไว้ที่วัดประชากรหรือคนสูงวัยนั้นไปติดต่อธนาคารหรือไปที่วัด สามารถจะแวะ ไปตรวจวัดสุขภาพตัวเอง นวัตกรรมที่สองนะครับที่อยากจะยกเป็นตัวอย่างก็คือนวัตกรรมเสริมสร้างพุทธิปัญญา นะฮะฝึกกระตุ้นสมองหลายด้าน โดยผ่านกิจกรรมกลุ่ม การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการฝึกกระตุ้นสมอง เทคโนโลยีที่เราใช้นั้นเช่นเรื่องของ Brain Computer Interface หรือเรื่องของ Virtual Reality หรือ Driving Simulator พัฒนาระบบฟื้นฟูระดับความคิด ด้วยคลื่นสมองแบบป้อนกลับ เพื่อป้องกันสมองเสื่อมในผู้สูงวัย